สวัสดีค่ะ พบกับครูลุงครูเลขนะคะ คลิปนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะ อันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะนะคะ เราเรียกสูตรนี้ว่าเป็นสูตรผลต่างกำลังสองเนาะ ตัวที่เอามาแยกตัวประกอบจะมีฟอร์มอยู่ในรูปของ ครูดูตัวนี้นะ a นะคะ a กำลังสองลบ b กำลังสองผลต่างใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องหมายลบนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่2พจน์เนาะ พจน์นี้เราเรียกว่าพจน์หน้า พจน์นี้เรียกว่าพจน์หลังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีรูปของ a กำลังสองลบ b กำลังสองตัวนี้เราสามารถที่จะแยกตัวประกอบออกเป็น2 factor หรือ 2 ตัวประกอบนะคะ แต่ละอันเนี่ยตัวนี้เราเรียกว่าตัวประกอบนะคะ มันกำลังสองมันจะแยกออกเป็น2ก้อน 2 ตัวประกอบ2 factor นะ ซึ่ง ตัวนี้จะอยู่ในรูปนะ ถ้าเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองก็จะออกมาเป็น a ลบ b นะคะ คูณ a บวก b วิธีการท่องจำง่ายๆก็คือให้ท่องแบบนี้นะ ครู มองตัว a เนี่ยเป็นตัวหน้านะคะ a เป็นตัวหน้า แล้ว b เป็นตัวหลังนะ a เราเรียกว่าตัวหน้านะคะ ตัวนี้นะ ตัวหน้า ในขณะที่ b นะคะ ตัว b เนาะ เราเรียกว่าตัวหลัง เพราะฉะนั้นวิธีการท่องสูตรก็คือท่องแบบนี้นะ ก็จะเป็น หน้า a กำลังสองก็คือหน้ากำลังสองนะคะ หน้ากำลังสองครูแทนด้วยนอหนูนะ หน้ายกกำลังสองนะคะ ลบด้วย b เป็นตัวหลัง ก็เป็นหลังกำลังสอง สูตรจะออกมาเป็น a ลบ b ใช่ไหม a คือหน้าเนาะ ก็เป็นหน้าลบ b ลบหลังนะคะ หน้าลบหลัง คูณกับหน้า a เนาะ บวกด้วยตัวหลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นถ้า ตัวไหนที่สามารถจัดรูปนี้ได้ มันก็จะแยกออกมาเป็นรูปนี้ได้นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ยากเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่า วิธีการแยกถ้าเจอตัวอย่างเราทำไงครูดูอันนี้ก่อนนะ x กำลังสองลบ4นะคะ เราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหน้าเลยล่ะ มันยกกำลังสอง ปัญหาคือตัวหลังอ่ะ เราต้องทำให้อยู่ในรูปของยกกำลังสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้น4เกิดจากอะไรยกกำลังสองล่ะ4ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของกำลังสองได้ก็คือ2ยกกำลังสองถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูเขียน ตรงนี้ใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น x กำลังสองลบด้วย4ก็คือ2กำลังสอง เพราะฉะนั้นครูมองอย่างนี้ ครูมอง x ตัวนี้นะคะ เป็นตัวหน้านะคะ มอง2ตัวนี้เป็นตัวหลัง เพราะฉะนั้นสูตรก็จะออกมาเป็น หน้าลบหลังใช่ไหม x ลบ2คูณกับหน้า x บวกหลังก็บวก2นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง เพราะฉะนั้นเราแค่จัดฟอร์มแค่นั้นเองให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ อ่ะอีกอันนึงเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ 16x กำลังสองลบ9เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเราจะต้องจัดก้อนนี้นะคะให้อยู่ในรูปของ a กำลังสองจัดก้อนนี้ให้อยู่ในรูปของ b กำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องควานหาว่า a คืออะไร b คืออะไรเนาะ อ่ะควานก็ไม่ยากเนาะเพราะว่าสิ่งที่เรารู้ก็คือเรารู้ว่า 16 เนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปของกำลังสองได้ถูกไหม16 ก็คือ4คูณ4ถูกต้องไหมคะวันนี้ครู แปลงร่างมันใหม่นิดนึง16 ก็คือ4กำลังสอง x กำลังสองก็คือ x กำลังสองนี่แหละอ่ะเขียนไว้ก่อน ทีนี้ไอ้ก้อนข้างหลังเราก็ทำอยู่ในรูปของกำลังสองเหมือนกัน9ใช่ไหมล่ะ อะไรยกกำลังสองได้9ก็คือ3ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็น3กำลังสองเนาะอ่ะครูจัดอีกนิดหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าไอ้นี่ยังไม่สำเร็จตรงนี้เราต้องการรวบให้ตัวฐานเป็นก้อนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นครูรวบตัวนี้นะ ก็จะออกมาเป็น 4x เนาะกำลังสองลบด้วย3กำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองยังไงเรามองแบบนี้ ไอ้ก้อนที่เป็นหน้านะก็คือก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยคือหน้า ก้อนนี้คือหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอ่ะเข้าสูตรเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะออกมาเป็นหน้าลบหลังใช่ไหมก็ 4x ลบ3คูณกับหน้าบวกหลังก็เป็น 4x บวก3นะคะอ่ะอันนี้ไม่ยากเนาะทีนี้ครูลองดูอีกตัวหนึ่ง ตัวที่อาจจะเวลายกกำลังสองแล้วมันไม่เป็นจำนวนเต็มนะอย่างเช่นตัว ครูมีตัวนี้ก็แล้วกันนะ ครูอยากจะแยก x กำลังสอง ลบ3อย่างเงี้ย นะคะ x กำลังสองลบ3ปัญหาคือว่าเฮ้ยก้อนข้างหลังครูก้อนข้างหลังเนี่ยเราจะทำให้อยู่ในรูปของ b กำลังสองได้ยังไงก้อนข้างหน้ามันได้แล้วเรียบร้อยถูกต้องไหม ก้อนข้างหน้าเนี่ย ก้อนเนี่ยอยู่ในรูปของ a กำลังสองเรียบร้อยแล้วแต่ก้อนข้างหลังอ่ะเราจะจัดให้อยู่ในรูปของ b กำลังสองได้ยังไง อ่ะนี่ก็ไม่ยากเราก็เอาไอ้ ตัวเกี่ยวกับ รากมาช่วยนะคะอันตรงนี้ครูจัดใหม่ นะ อันx กำลังสองเรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้ไอ้3อ่ะเราไปหาว่าใครยกกำลังสองแล้วได้3เพราะฉะนั้น ก็ รูท3แค่นั้นเองรูท3กำลังสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ ก้อนนี้คือหน้า ก้อนนี้คือหน้า ก้อนนี้ คือหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสูตรก็จะออกมาเป็น หน้าลบหลังใช่ไหมคูณกับหน้า บวกหลังนะคะอันนี้กรณีที่แยกออกมาแล้วมัน ไม่เป็นจำนวนเต็มก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะสามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้เหมือนกัน ฝากการแยกตัวประกอบด้วยนะคะน้องๆหนูๆนะที่กำลังเรียนเรื่องนี้อยู่นะคะหรือแม้แต่พี่ๆนะที่คือเรียนระดับสูงแล้ว ยังต้องใช้การแยกตัวประกอบบางคนเรียนเรื่องของการหาลิมิตหรือเรื่องของอะไรต่างๆนะคะซึ่งมันต้องใช้ความรู้พื้นฐานตรงนี้บางทีลืมไงเรียนนานนะคะเพราะฉะนั้นก็ทบทวนด้วยคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าเดี๋ยวครูจะหาวิธีการแยกตัวประกอบอื่นๆมาทบทวนให้นะคะคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ